สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นอะไรมาแกะดูกันเลย อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามกันเยอะๆ ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นกระบอก สำหรับดูด อะไรได้บ้าง ดูดน้ำดูดน้ำมัน นะครับ ที่ใช้งานจริงๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานรถยนต์นะครับ งานรถยนต์ งานดูดน้ำมัน power งานดูดน้ำมันเบรกนะครับ งานดูดน้ำหม้อน้ำหรือว่าถังพักน้ำนะครับ หรือ ต่างๆ มันใช้งานได้หลากหลายนะครับคุณผู้ชมนะครับ เจ้ากระบอกดูดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ หนา นะครับ พลาสติกหนา สามารถดูดสูงสุดได้ถึง 500 ml นะครับ 500 ml หรือครึ่งลิตรนั่นเองนะครับ สามารถดูดได้ถึงครึ่งลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมเขาก็จะมีปริมาตรบอกตรงนี้นะครับนี่ครับมีปริมาตรบอกนะครับ พลาสติกค่อนข้างหนานะครับ อุปกรณ์เขาก็จะมี ตัวดูดมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหลอดดูดที่เราจะจุ่มลงไปในอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ เขาก็จะมี O-ring มาให้นะครับ O-ring ตัวนี้นะครับก็สำหรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเวลาซีลยางมันเสื่อมนะครับ ซีลตัวนี้มันเสื่อมก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยเขามีแถมมาให้ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นข้อต่อสำหรับต่อเข้ากับตัวหลอดนะครับ ผมก็ใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็น่าจะใส่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็มีตัวหลอดนะครับ จะมี2ขนาด ขนาดเล็กขนาด ใหญ่ มี2ขนาดแค่นี้นะครับ ก็นำมาใส่ตรง จุกนี้แน่นอนนะครับ มันจะมีจุกอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใส่ยังไง นะครับ น่าจะใส่ไปแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ หรือจะถอดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าถอดได้นะครับเวลาดูดก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม หรือจะใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกยางนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม อีกอย่างนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้เป็นข้อต่อได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ต่อแล้วนะครับ ความยาวมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ยาวมากนะครับคุณผู้ชมยาวมาก นะครับ ต่อแล้วนะครับก็จะได้ความยาวประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ประมาณ1เมตรนะครับ รวมกระบอกนะครับ รวมจะตัวกระบอกนะครับ ประมาณ1เมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลายออกนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ โดยการดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำนะครับคุณผู้ชม ทดสอบให้ดูในการใช้งานนะครับ การใช้งานจริงนะครับ จะไปดูดน้ำดูดน้ำมันอะไรต่างๆได้เลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบดูดน้ำดูนะครับ ว่ามันจะดูดออกมาได้ไหมนะครับ ไปทดสอบกัน มาทดสอบดูดกันนะครับ คุณผู้ชม ข้างในมันจะมีสปริงด้วยนะครับ จะมีตัวสปริงอยู่ด้านใน เดี๋ยวลองดูดกัน นี่ครับเต็มกระบอกเลยนะครับ คุณผู้ชมดูดมานะครับ เป็นน้ำเต็มกระบอก เดี๋ยวผมจะดันออกนะครับนี่ครับ ทำเป็นปืนฉีดน้ำก็ยังได้นะครับ คุณผู้ชมดูดได้ถึงครึ่งลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ดูดดึงเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ถ่ายออกก็ดันไปเลยนะครับ ดันไปเลยนะครับ เวลาดูดก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ เวลาปล่อยก็ดันกลับเข้าไป ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับ รีวิวคร่าวๆถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งพิกัดไว้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลย เหมาะสำหรับงานซ่อมแซมรถยนต์นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันต่างๆนะครับ หรือนำไปดูด น้ำดูดอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง b&m ด้วยนะครับ นี่ครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ